ไม่มีแล้วครับ
แล้วเด้อนะครับ
พระธุดงค์โค้งสุดท้ายไม่มีเพิ่มนะคะ
ย้ำให้แล้ววงกลมให้ด้วยนะครับ
งบน้อยห้ามพลาดว่าซั่น
ครับ
อยู่ในวงกลมมาละตัวเน้นตัวนักนะครับ
ครับ ครับผม
แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ้งแล้วก็ไปเลือกเอานะครับ ไปใส่กับเครื่องฮ้อนเอา
ครับ
ตัวได้รอดลงมาค่อยเอา
<laughs> นี่เนาะ
ครับ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ับ
ใครต่อ ครับ
โต๊ะนั่งแบบ
<laughs>
<laughs>
บัลลังก์บัลลังก์
มาตรฐาน
บัลลังก์บัลลังก์โอ้ยมาตรฐาน
ยาวๆไปเลยเด้อพี่น้องยาวๆไปเลยเด้อนะครับ ให้พี่น้องพระอาจารย์พระอาจารย์อยู่ในนี่เป็นคลิปยาวนะครับ
<laughs> มันสิรู้วะเนี่ย
เป็นคลิปยาวนะครับ
มาเบิ่งอย่างนั้นเลย
ดูให้เต็ม
ลองดูให้ด้วยนะ
โอ
อิ่มเลยเด้อ้นะครับ
ยเห็นบัลลังก์แล้ว คันแม่นแตกสามตัวหรือว่า คือเก่งๆนี่ซื้อให้ไหมในเรื่องบัลลังก์นี่
<laughs>
เอาธรรมาสเลยบอก
<laughs> เอาสมัครนะเห็นบ่ค่ะวันนี้ คือสีบ่หักดอกแต่โอปอยังบ่หักเนาะ
บัลลังก์บัลลังก์
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะพี่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ป้านาอาแล้วก็ช่อง YouTube ทุกท่านนะคะเนาะกดไลค์กดแชร์นำในเด้อค่ะเพิ่นมาตั้งไกลชั่วสิมาฮอดเนาะพี่น้อง
ครับ
เบิดแต่มันโอ้โหมือหนึงก็ได้บ่แม่นธรรมดาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ไปหาแนวทางไปฝากพี่น้องพี่น้องอยู่ทางไกลก็เห็นบ่ต้องได้มายากเนาะค่ะ
ครับ
บ่ต้องเปลียงค่าน้ำมันนั่งอยู่บ้านกดไลค์กับกดแชร์ก็พอละพี่น้อง ค่ะมักตัวใดก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปเนาะค่ะมื้อนี้จะฟันธงให้เนาะค่ะ เพราะว่า มั่นใจบ่คักแล้ว ว่าเลขสิออก เลขโอปอก็สิเข้า
อืม
อืม
เพราะว่าอั่นฝันเห็นเพิ่นดู ฝันมื้อนั้นก็ฝัน ฝันตำรวจจับแหม
อืม
ฝันตำรวจจับนี่เลขเข้าเลยเด้แต่เก่านะ คันฝันเห็นตำรวจจับยามใดมันถูกโลดนะแหมบ่มีว่าบ่ถูก งวดนี้ก็ให้ถูกเด้อปู่ย่าตายายปู่ย่าครูบาอาจารย์ ปู่พญานาคย่าพญานาคลูกหลานสิขึ้นหอให้เด้อบาดนี้ คันปู่บ่ให้งวดนี้บ่มีเงินเฮ็ดให้ต่อเด้นี่ปู่ มาและก็ ซูนคิงแหมบ่หันมาแล้วก็ให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานเมื่อวานนี่ก็มี FC มากราบ เพิ่นมาแต่กรุงเทพเนาะค่ะเนาะมาขอโชคขอพรปรากฏว่า ได้ตัวฟันธงบักคักเลย คือจังเพิ่นส่งมานี่ คือเพิ่นมาแบบ
อุ้ยเหยียบไปแล้ว
บ่ได้นัดไว้ก่อนใกล้สิฮอดแล้วเพิ่นจังโท้รจังซี้นะจังว่าเฮาออกไปเอาเลขเสือกพอดีเมื่อวานเนี่ย
โอ
อืม
มาทันบ่น้อเพิ่นสิท่าบ่น้อว่าซั่นมาจนว่าค่ำว่ามืดเพิ่นก็ท่า เพิ่นก็มากราบปู่อยู่นี่แล้วก็ไปอยู่บ้านเนาะค่ะ ไปกราบอยู่บ้าน ปรากฏว่า คุยกันไปคุยกันมา เลขตรงกันค่ะพี่น้องค่ะ ที่แรกว่าโอ้เจ้าคือถ่าเนาะว่าซั่น จังใดก็สิรอว่าซั่นสิรอเบิ่งดวงนำเบิกทรัพย์เพิ่นว่า วันนี้ยังไงก็ต้องรอว่าซั่นบ่แม่น6 โมงแลงบ่เฒ่าบ้านเนี่ย เกือบทุ่มเนาะมาค่ำเลย บ่ถาคักๆว่าซั่นมาฮอดท่าอีหลี ไล่ดวงไล่กันไปไล่กันมาว่าเอ้าเจ้าสิมีโชคได้เจ้ว่าซั่น
อืม
ได้ทวงผู้ผัวบ่มีแต่เจ้าเลขคืออยู่นำเจ้างวดนี้ว่าซั่น เราเลยว่า อันแม่เบิกทรัพย์ชอบตัวไหนเพิ่นได้ถาม
อืม
ว้ายอันคันย่าไปบอกนี่เพิ่นบอกว่าเลขล่างสิออก66เลยว่า แต่เบิกทรัพย์สิซื้อ65เลยว่าสิซื้อ66กับ65ล่างเลยว่า อุ้ยเพิ่นว่าเพิ่นฮ้องวายวาย หนูก็ได้มา66เหมือนกันเพิ่นว่า เอ้า คือไม่ได้มาจังใดคือมาตรงกันแท้เลยว่าเพิ่นฝันเห็นอันผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว ขึ้นมาหา มาและบอกว่าอันเลขนะ อยู่หิ้งพระให้ย่างไปแล้วไปเอามีเกียกระดาษอยู่ในถุงอยู่ในหิ้งพระว่าซั่น เพิ่นก็เลยย่างไป ย่างไปอีหลีเรื่องฝันเลยว่า ย่างในความฝันเพิ่นว่าเลยไปหยิบเอาถุงออกมาจากหิ้งพระ แกะออกมาแล้วมีกระดาษอีหลีเพิ่นว่า อยู่ในกระดาษน่ะ เขียนเลข766ว่าซั่น อันนี้ผู้เพิ่นมาเมื่อวานเนาะค่ะ
อืม
ค่ะ
หนูว่าจะซื้อ66เพิ่นว่า อุ้ยเลยว่า คันว่า76บ่มักปานใดเพราะว่าหลาบงวดที่แล้วแต่ว่า66นี่สีคือไอ้ลง65นี่เด้อเลยว่าจั่งซี้ เลขมันตรงกันแบบบังเอิญนะคะเมื่อวานนี้ ผู้นัดบ่มาผู้บ่นัดมาแหมเมื่อวานแล้วก็มี FC หลายคนเพิ่นจะเดินทางมาเพิ่นก็ติดต่อเข้ามาแล้วเนาะค่ะ ว่าจะเดินทางมากะอยากให้โทรหาเบิกทรัพย์แต่เช้าคันสิมาโทรนัดไว้ก่อนนะคะย้านมาแล้วบ่พ้อกันเนาะจังว่าอารมณ์ดีไปทางไกลจั่งซี้ <laughs> ออกไปทางไกลบ่พ้อกันบ่อยากให้รอเนาะค่ะคันสิมามื้ออื่นสิยามมื้อแลงนี่ทักไว้โทรไว้เนาะค่ะเนาะ เบอร์โทรก็0928618214นะคะ แอดไลน์ได้เนาะค่ะ คันสิมากราบปู่ส่วนมากเพิ่นอยากออกมาเพราะว่าหม้องนี้ เป็นหม้องที่ปู่ย่าอยู่นี่เพิ่นมักเลข แต่กี้เนาะขอเว้าก่อนปล่อยเลขเด้อพี่น้องอย่าว่าเว้าดูเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันเที่ยก็อยากเว้าโดนอยู่ อัน ผู้เขาเจ้าเว้าให้ฟัง ก็เว้าต่อๆกันมามาฮอดเบิกทรัพย์หั่นล่ะเพราะว่าเบิกทรัพย์ก็บ่ค่อยรู้ประวัติปานใดก็เลยเพิ่นได้มาเว้า ตั้งสมัยแต่กี้มาเลี้ยงงัวอยู่นี่เนาะเจนุชเพิ่นเว้ามาเนาะมื้อนั้นเนาะ มาเลี้ยงงัวอยู่นี่ล่ะมันเป็นป่าเป็นดอน มาเลี้ยงงัวอยู่นี่ล่ะค่ะ พ่อมาเลี้ยงแล้วเฝ้างัวจั่งใดงัวเสีย ดอนน้อยๆนี่งัวเสีย หาไสก็บ่พ้อหาไสก็บ่พ้อแล้วว่าจั่งใดเรานั่งเซาเมื่อยติเจ้มื้อนั้น
นั่ง
เบิดปัญญาติแล้วว่า
หมดปัญญาหางัว งัวหายในกล้วย
งัวหายอยู่ในดอนเพิ่นเอิ้นดอนในดงในเนาะ
แม่น
เมืองบางบดเมืองลับแลเพิ่นว่า
เมืองบางบด
เบิดปัญญาบัดนี้นั่งเฝ้าดอนนั่งอยู่ซื่องัวย่างออกจากดอนอยู่ในหั้นล่ะติเพิ่นว่า
อืม
ป๊าดก็ซะมาเงือดแต่ย่างออกมาเองเพิ่นน่ะเงือดหลายเขาเจ้าได้ย้านแถวนี้บ่มีไผกล้าเข้าดอนนี่มันได้รกได้
มันย่างออกมาเอง
คน
เหี้ย
บ่กล้าเข้ามา
แต่ว่าปีหนึ่งเขาจะมาเลี้ยงเที่ยหนึ่งเนาะค่ะ
ปีละเทื่อ
ตามที่เบิกทรัพย์สืบมานี่ประวัติอยู่นี่เนาะค่ะคือว่าสมัยแต่โบราณโบราณเป็นเมืองเก่าบ้านเก่าเนาะค่ะเป็นหมู่บ้านเบิดเนาะค่ะอยู่นี่ เพิ่นย้ายหนีเบิดเป็นหยังคือย้ายเหตุผลที่ย้ายคือน้ำท่วมค่ะเพิ่นก็เลยย้ายขึ้นไป อยู่บ้านสอยพร้าวปัจจุบันนี้ย้ายขึ้นนู่นว่าซั่นเถาะแถวนี้น้ำจะท่วมเด้อค่ะส่วนมากจะมันจะมีแอ่งน้ำคล้ายๆแอ่งกระทะลงไปเนาะ น้ำท่วมเขาก็เลยย้ายถิ่นฐานหนีเบิดค่ะก็เลยไปอยู่ทางนู่นนะคะหม้องนี้ก็เลยเป็นไร่ไป ก็เลยสิบ่แปลกเนาะค่ะแต่ภูมิอยู่นี่ภูมิหลักๆคือ ที่เพิ่นมี อิทธิฤทธิ์มีฤทธิ์มีเดชอยู่นี่ก็จะเป็นพระนะคะ เป็นพระค่ะผู้ใดฝันเกี่ยวก็สิเห็นพระ ผู้เจจอยโอปอก็ฝันเนาะ เป็นพระองค์ผอมๆนะคะเบิกทรัพย์ก็ฝันเกี่ยวมือแรกที่ให้06นะก็เป็นพระนั่งอยู่คู่สา เบิกทรัพย์ก็ว่าโอ้ยพระอีหยังมานั่งอยู่คู่สา ที่เพิ่นว่าเศร้าออกมาเด้อหมอธรรมเป็นหยังคือว่าเพิ่นบ่มักหมอธรรมคือมาคมมาง่าเพิ่นบ่มัก เศร้าออกมาเพิ่นว่าเป็นหยัง โอ้ยมานั่งเอาเลขให้กู08กูละ0ได้ตัวกูบ่ออกเพราะตัวกูเบิดตัวละ600,000พุ่นบนล่างบนล่างเพิ่นว่าจั่งซี้ เบิกทรัพย์ก็เลย06นำไปบักคัก กราบหัวเป็น09เป๊ะ แต่ว่าซื้อหน่อยเดียว
อืม
<laughs> คักบ่บาดนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเลยบ่อยากเน้นเนาะค่ะบัดกราบหัวลงมาซื้อหน่อยเดียวนั่นล่ะเพิ่นเป็นพระ บานงวดนี้บ่มา ผู้ปู่นี่บ่มา คืออยู่นี่ตามที่ชาวบ้านเล่ามาหลายคน เพิ่นบ่ชอบให้มาบังคับเอาเลขเนาะค่ะเพิ่นมักให้แบบว่ามาขอเพิ่นสิให้เพิ่นสิให้เองเพิ่นว่าเพิ่นจะเข้าฝันแน่แล้วก็ผู้มีเส้นน่ะเลี้ยวไปกกไม้ก็เห็นคือเจ๊แดงนั่นล่ะผู้มาจุดธูปเอาก็ถูก3ตัวลาวน้อยเขาถูกหลายเด้เขามาเอาประจำ คือดอนแถวนี้แข็งแต่ปู่เขียนดินก็ว่าโอ้ แถวนั้นแข็งตัวโยมเพิ่นว่า เจ้าสวดมนต์ให้มันดีเป็นหยังเพิ่นว่าเอาคือเว้าจังซั่นเด้อปู่ว่าซั่นปู่เลาว่าเลาสิมาเหยียบให้อยู่เลาสิมาอันยืนให้เป็นสิริมงคลนะเขามาพาสวดมนต์แต่ว่าจักมื้อใดพอปู่เพิ่นบ่ค่อยสบายเด้อค่ะปู่เขียนดินก็ได้อยู่ใกล้ๆกับปู่เขียนดินน่ะค่ะอยู่ทางนี้เพิ่นเอิ้นดงในดอนแข็งเพิ่นว่าผู้ใดสิมาอยู่ต้องปฏิบัติธรรมต้องสวดมนต์ดูๆแล้วว่าสิปู่เพิ่นก็ว่าสิพาสิเข้ามาสวดมนต์สวดหยังให้เพิ่นว่าจังซี่แต่ว่าจักมื้อใดบ่ทันโทรมาอยู่เพราะว่าเพิ่นป่วยเพิ่นก็มีนัดเข้าโรงพยาบาลเรื่อยเนาะค่ะเพิ่นถูกเลข3งวดแล้วคือจนได้เข้าแต่โรงพยาบาลว่าตั้งแต่ป่วยมานี่สูบ่มากูถูกซุงวดเพิ่นว่า โอ้ยแต่ว่าฉันปู่เลยก็เลยเป็นที่มาที่ไปของปู่ดงในแต่ว่าเบิกทรัพย์ก็เลยจะเฮ็ดเป็นลานพญานาคก็สิถูกใจปู่เพิ่นอยู่แต่สิขึ้นหอปู่แปดศอกย่าแปดศอกแต่เบิกทรัพย์จะบ่ทันได้ตั้งชื่อเพิ่นเพราะว่าหยังถ้าบ่เข้าฝันถ้าบ่บอกชื่อก็บ่ตั้งย้านเอิ้นบ่ถูกแล้วเพิ่นสิเครียดเพิ่นให้เอิ้นย่าแปดศอกเพิ่นว่าก็เลยสิเอิ้นย่าแปดศอกปู่แปดศอกเนาะค่ะฟันธงเลขย่าเนาะค่ะ284ปล่อยไปแต่หลายมื้อหลายเว้นแล้วเนาะ
ฟันธงเลขยาก
ตอนนี้ อั้นซื้อไม่ได้3ตัวหางเดียว284 84มาบนค่ะ84มาบน
สองแปด
เป็นหยังคือมาบนคือที่เบิกทรัพย์ฝันล่ะว่าเพิ่นมากับหมู่ของเบิกทรัพย์อายุ37ปีเท่ากันแต่ผู้ย่านี่เพิ่นสูงขนาดเจ้าเป็นผู้ใดเจ้ามาสูงเจ้าเป็นเปรตสมบ่ย่าว่าซั่นจะมาสูงเฮ็ดคือเป็นตาย้านแต่ว่าในความฝันเนาะหันมักเว้าหยอกเพิ่นย่าแปดศอกนี่ละเฮาก็นำมาแต่ที่โตที่โตไปซื้ออันน่ะเพิ่นว่าจั่งซี้ห่วยบาดนี้ก็เลยไปปรึกษาหลายผู้หลายคนเว้าเพิ่นฟังเพิ่นเอามาบอกเลขตัวอีน้อยว่าซั่นผู้เฒ่าผู้โอว่าแต่ว่ายืนพื้นแปดไว้เด้อเพราะว่าเพิ่นบอกแล้วว่าเพิ่นเป็นย่าแปดศอกต้องมีแปดว่าซั่นสิก็เลยมัก84เนาะค่ะแล้วก็2ตัว37นะคะแล้วก็66เนาะที่ฟันธงเนาะแล้วก็เลขลงมือเขียน38มือน่ะนะมือนี้จะฟันให้บน284ล่าง6665ค่ะเลขยาลงแต้มหนึ่งแล้วก็มาตรงไอ้พระครู่เพิ่นเสียเนาะค่ะเพิ่นมรณภาพอายุ65ปีแถวนี้บอกไว้เลยว่าอั้นนะคะอั้นทีบอั้นแดนแล้วเฉพาะบ้านซอยพาวกับบ้านน้องตะไก่เนี่ย
ล่าง66
เพราะว่าตรงอายุไอ้
ล่าง 6กับ 6
พระผู้ใหญ่เพิ่นมรณะค่ะล่าง6665ค่ะคันผู้ใดสิปีนหัวก็เป็น99แต่ว่างวดนี้ก็มีซ้ำนี่ล่ะค่ะมักตรงโตคือ66ล่ะค่ะ ค่ะวันนี้สรุปแค่นี้เนาะมี284 38 37 66 65แล้วก็43รอง99นะคะ จบข่าวเลยพี่น้อง43เป็นอายุเจ๊มนทการ ในมือที่ยามาตื่นน่ะไปฝันรอบสองมีเสียงผู้หญิงมากระซิบว่าอัน อายุมนทการไปถามเอาว่าซั่น เมื่อนั้นถามได้43อย่าง4444ออกแล้วไปแล้วเหลือ43 43 3เป็น8 48ลงล็อกคือเก่าพี่น้อง
เอายกตัวเลข
บ่ไปไส แม่นบ่ดำ ออก
<laughs>
มาอีกแล้ว
อีหลีติ
อืม
เอาพี่น้อง
ว่าซั่นว่าแต่บอกเลขแล่นมาโลด
แบตเตอรี่สิหมดแบตเตอรี่สิหมด
ถูกบ่นี่
เออ
ถูก
อา
เออ
อีหลีนี่
ถูกว่าซั้น
ถึก
เออเฮ้ย
อ่า
38 37
มันสิออก
นั่น
เออ
นั่น
โอ้
43
ออกออก
มันสิ
นั่น
ว่าซั้น
โอ
ออก3หรือออก้ 2ล่ะ
นั่น
สาม
โอ้
เอาดีๆได้บ่ได้กินกระดูกนี่นี่ได้
เออโอ้
บ่ได้กินฮอดซีน
<laughs> เถียงพร้อม
ดูแท้วะ
เออย่ำแล้วย่ำแล้วเน้น
โอ
อืม
แล้ว
้
แม่นแล้วล่ะแม่เบิกทรัพย์
โห
อ้าวอันบ่แม่นหมาเจ้าของดอกหมาข้างบ้านเพิ่นเห็นมาอยู่เพิ่นก็เลยดีใจบ่เคยเห็นกันจักเทื่อก็ดีใจ
แคปหน้าจอนะคะเด้อ
อืม
โอ้แดดส่องแล้วเด้อพี่น้อง
ใส่เกิน38 37 กับหยังแน่ก็
บ่แต่บอกเลขเล่าสีมาเฮาโลด
ใส่เกินดูมาดูเนี่ย
ฮะ
แยกมา
38 37นี่ดิ
43
นี่
38 37 43
ค่ะ 43มาจากอายุเจมนตการ
ครับ
ฝันว่าให้ไปถามอายุเพิ่นเด้อว่าซั่นฝันในคืนเดียวกันกับยามานะ
ครับ
งวดนี้มีแต่ยามาบอก บ่น้ำซ้ำมื้อนั้น
9
ฝันเห็นยาอีกบ่เฒ่าได้แต่ผมขาวเบิด แต่ว่าบ่เฒ่าหน้าตายังเป็นผู้
อืม
ไปเหมาลอตเตอรี่6665ไว้อยู่พี่น้อง
ครับ
แต่ว่าอันย่านลงแต้มหนึ่งคือ65สิคืองวดบ่หาเนาะคือแดดส่องแต่บัดนี้
เดี๋ยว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 
อ่ะแดดซ่องกับจบแล้วล่ะติ
จบข่าวเนาะบัดนี้เนาะ
อ่ะผมว่ามัน
ครับ
โค้งสุดท้ายจ้า
จบข่าวจบข่าว
สายมากเลย
ฝันว่าตำรวจจับนี่ล่ะเอาไปเสี่ยง
โอ้ฝันตำรวจจับ
คิดว่าเลขเข้าแล้วฝันว่าตำรวจจับ
อืม
ตำรวจมาบักหลายนายนึง <laughs> มาอีหยังเหรอ
อืม
มาจับแล้วถือเลขดูหลายว่าซั่น พากันแล่นเข้าโรงหนังกับโอปอ
ตามลัทธินี่คือ เลขเข้าแล้วแม่นบ่ค่ะ
<laughs> พากันแล่นเข้าโรงหนังกับโอปอ
ถ้าเกิด
โอ้ยแล้วว่า
ถ้าเกิดแบบนี้ถูกใช่ไหม
เขาสิจับข่อยได้เฮ้ยบัด ถือแล้ว
ถ้าฝันเห็นตำรวจจับ
เออ